ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ค่ะ เราเป็นตัวแทนสมาคมเพื่อน้อง คุณสนใจร่วมทำบุญกับทางเราหรือเปล่าคะ
บีม ช่วงนี้มีข่าวมาว่ามีแก๊งต้มตุ๋นเรี่ยไรเงินอยู่นะ คิดดี
แล้วนี่ตั้งอยู่ที่ไหนเหรอคะ
มาจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เอ่อ ขอโทษนะคะ ไม่สะดวกค่ะ
ๆอ้าวทำไมตัดสายทิ้งอ่ะ
พระประแดงมันมีมูลนิธิเด็กที่ไหนล่ะ มีแต่คนแก่อะ
เออว่ะจริงด้วย